ท่านอยากจะยึดทรัพย์บ้านข้ามาตั้งนานแล้วนี่ แต่พ่อข้าตายไป ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่จ้องจะเอา ทรัพย์สินของสกุลหลี่ไป
ตามกฎหมายต้าชิง ข้าต้องจับกุมเจ้าไปรับโทษด้วย
ลุกขึ้น ตอนนี้ ท่านลีชินเป็นหุ้นส่วนของห้างเสียงเหอแล้ว พวกท่านไม่มีสิทธิ์จับกุมเขา นี่ คือหนังสือยืนยันตัวตนที่ทูตประเทศของเราออกให้
<laughs> หลี่ชิน แม้แต่บรรพบุรุษเจ้าก็ยอมทิ้ง
ข้าไม่มีบรรพบุรุษ
แล้วไหลจะออกมาจากซอกหินหรือไงถึงไม่มีบรรพบุรุษแล้วไหล
แล้วข้าต้องยอมรับคนแซ่กูเป็นบรรพบุรุษด้วยเหรอ ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อข้าแซ่หลี่หรือว่าแซ่กูกันแน่ ไม่รู้ว่าพวกเขาถูกฝังเอาไว้ที่ใด ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใครกันแน่ หลังจากพ่อของข้าตายไป ข้าเพิ่งจะรู้ว่าใต้หล้านี้ เหลือแต่ข้าเพียงคนเดียวแล้ว ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอก
เจ้า ไม่คิดจะทบทวนหน่อยเหรอ
ท่านพูดจบแล้วใช่ไหม ไปกันเถอะ ยึดทรัพย์
iQIYI。